โอ
โอ้
้
ปาด
ขาครูแตนอุ้ย
ไม่ใช่
บ่ใช่ขายังนี่
ขาหมู
ขาหมู
ขาพี่ได้ไง
ปาดคือไงปวดไงโพสเนี่ยครูแตน
เอาจะกินทั้งทีมก็ต้องแบบนี้แหละน้องออส
ต้องบีบกันว่ามันสมกับอันขาครูแตนเออบ่แม่นให้มันสมกับครูแตน
ปาด ออด
<laughs> อ่ะอันนี้ ขาอย่างนะบอกมาให้พี่น้องฟังเบิ่ง
ขาหมูทอดกรอบ
ขาหมูทอดกรอบทอดเป็นขาเลยบอกครูแตน
ก็เป็นขาแล้วน้องออส
อันนี้มีจักขนาดนี่อันนี้เขาสั่งขนาดไหนนี่
มี ขนาดเล็ก
อันนี้เล็กแล้วเหรอ
แมน
อันนี้น้อยแล้วเหรอ
ขาน้อยขาน้อย
ปลาถ้าน้อยซ้ำนี่ใหญ่นี่ซ้ำไหน
โอ้ยใหญ่กว่าแขนน้องออสอีก
ปลาเป็นตะกรอบเนาะ
กรอบน้องออส
เอ้า คุณแตนเคยกินบ่น่ะ เฮ็ดจังได
เอ้าเองจะไปยากโอ
เอาลองซิมเบิ่ง้
ยเอามือจับกินโลดโอ้ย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 ได้ได้ได้
ถ้าเอามือนี่ล่ะได้บ่ ได้เดี๋ยวจิ
ดูน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้ม
ขอทดสอบความกรอบก่อน
น้องออสดูน้ำจิ้มนี
คุณแตน เดี๋ยวขอท่ดสอบความกรอบนะ
ป๊าด
อือหือ อืม
เป็นไงล่ะน้องออส
กรอบ
อืม
น้ำมันแทบจะบ่มี
แม่
อือหือ
แล้วเด็ดอีกน้องออสดูน้ำจิ้ม ออสจะชอบแบบไหน
อืม
โสตายของน้องออส
ก็ต้องเอาโสตายอันนี้น้ำจิ้มอย่างคุณแตน
น้ำจิ้มซีฟู้ดโสตายลองสิ
อ่ะลองมา
ใช่ไหม
แล้วเราพวกต้องจิ้มแบบตี้ อืม อือหือ
ฟ้าน้องออสยังกรอบ
อ่ะเบิ้งพี่น้อง
อืม
อือหือ อืม
อันนี้น้ำจิ้ม เหมือนซอสญี่ปุ่นอะน้องออส เดี๋ยวลองก่อน อืมอร่อย
อือหือ เด็ด บ่น่าเชื่อว่าบ้านเราก็สิมีแบบนี้ให้กิน
มี
โอ้โห
น้ำจิ้มต้องลองครบ เขาล่ำลือว่าอร่อยน้องออส
ติดใจนะอย่างหนึ่งคุณแตมอัปเดตเมนูตลอด
อืม
ใช่ไหม แม่นบ่
อืม อืม
อันอยู่เฮาอยู่ไสนี่ ดีวันสเต็กเสิงสาง เรามักอัปเดตเมนูตลอดให้พี่ให้น้อง อยู่ใกล้ๆได้กินเนาะ
เมนูจะเปลี่ยนแปลงตามความนิยม
อืม
ผู้ใดอยาก หิวอะไรสั่งเราได้
เดี๋ยวขอซิมน้ำจิ้มอันนี้
เด็ด
อือหืออันนี้น้ำจิ้มยังมีคุณแตน
พี่ตันก็เรียกไม่ถูกน้องออสแต่ว่ามันอร่อย ซอสอันนี้ก็อร่อย
อืม คล้ายๆ น้ำ
เขาเรียกน้ำจิ้มอะไรเนาะ น้ำจิ้มมะขามบ่ น้ำจิ้มอะไรคะ ดำๆ กับไม่ดำอ่ะ อันนี้น้ำจิ้มซีอิ๊ว สูตรเชฟเขา สูตรจากทางร้านน้องอ๊อด
โอ้
ซีฟู้ด พี่แต่ลองชิม
จริงๆ น่ะ กินกับข้าวก็ได้นะ
ได้
กินกับข้าวสวยก็ได้ นี่ข้าวสวย พี่น้อง กินกับข้าวสวย อุ้ย ข้าวสวยฮ้อนๆ ลองเบิ่ง อื้อหือ โอ้โห ขออนุญาตกินแบบบ้านๆ คนบ้านๆ ก็กินได้ เบิ่งตัวอย่างครูแตนพี่น้อง โอ้โห ครูแตนถ้าเฮาหั่นจังซี่นะ เดี๋ยวบอกพี่บอกน้องก่อนว่า ปกติเนี่ยสิเสิร์ฟแบบหั่นแล้ว เชฟจะหั่นมาแล้วนะพี่น้อง แต่นี่เฮาย้านพี่น้องบ่เห็นขนาดแท้ๆ นะครับเนาะ เลยว่าบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวสิหั่นเอง ถ้าบ่หั่นกับบีแบบเฮาได้
มันได้อรรถรสกว่าน้องอ๊อด
อุ้ย ดู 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 เนี่ย ดูอ่ะ เข้าง่ายมากพี่น้อง เพราะว่ากรอบนะครับเนาะ อื้อหือ ขาครูแตนใหญ่แล้ว ขาครูหมูใหญ่กว่า เอ้ย
ไม่ใช่ครูหมู
ขาหมูใหญ่กว่า แม่นบ่ครูแตน
แม่น
โอ้ แสดงว่าขาเจ้าใหญ่ อ่ะ ถ้าลองกินกับข้าวดอกครูแตน โอ้โห จุ่มลงไปจังซี่พี่น้อง กินกับข้าวฮ้อนๆ อื้อหือ
น้ำจิ้มก็อร่อยทุกอันเลย น้ำจิ้มนี่เป็นสูตรเด็ดจากทางร้าน
สูตรของเชฟ
ใช่ น้องอ๊อด ถ้าเขาหิวตามเองเขาจะมาได้กันไหนนี่น่ะ
นี่เด้ ดิวันสเต็กครับพี่น้อง เมนูอัปเดตตลอดตามความนิยมของหมู่เจ้า
เลยไฟแดง
อยากกินหยัง
นิดเดียว
อยากกินอีหยัง ขอให้บอก โอ้โห ยกให้เป็นร้านหนึ่งในดวงใจเลยนะครูแตน แซ่บตัวตายไปกับเฮา <laughs> ไปกับเฮาครับพี่น้อง อันนี้ครับ อีหยังนี่
ขาหมูจ้ะ ขาหมูทอดกรอบ อร่อย อร่อยเด้อจ้ะ
มาซิมกันพี่น้อง สุดยอดครับ